สวัสดีครับ พบกับผมนะครับออนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม KillingFloor นะครับ อุ้ยแน่นเอาตัวไม่ทันทันนึงไอ้เชี่ยนี่ คล้ายๆ Left 4 Dead นะครับ เฮ้ยเชี่ยมันมาแล้ว
ไม่พูด
อันนึงนะครับโอ้ย แม่งมาเยอะชิบหายเลย แม่งมีสโลว์ด้วยนะครับ ฟันเองเลย กลัวอะไรล่ะ คิดว่าเจ๋งนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบยิงผีนะครับ เฮ้ยชุดเกาะ ลูกกระสุนเนี่ย มาครับ มาเล่นแบบออนไลน์ได้นะครับแต่ผมมันเล่นไม่ได้เน็ตกากนะครับ มันนาน กดเข้าเซิร์ฟทีโอ้โหเป็นชั่วโมงเจอเขาเตะเลย เล่นไม่ได้เลย มาครับ อันนี้มันก็จะเป็นเกมยิงผีแบบเป็นเวฟนะครับ ซื้อของซื้อของ ลูกซอง นี่ มาครับ เราได้ปืนที่แรงที่สุดมาแล้วนะครับ ในบรรดาลูกซองนะ โอ้ย อ๋อ ไม่น่าถ่ายคลิปเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลก
สมน้ำหน้า แหลก
โอ้ย ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เอ้ยมาครับเว็บที่2นะครับ22ตัว เริ่มกันเลยเว็บที่22มาแล้วพ่อ ครับ อยู่นี่น่ะไปหลังบ้านพ่อมาครับแป๊บนึง อาจจะมี นู่นพ่อถ่ายคลิปอยู่แจ๊ะ เอ้ย มันมีผีล่องหนด้วยนะครับ ตอนเพิ่งมาเนี่ย โอ้ย มันมีตัวล่องหนด้วยนะครับ
ผมไม่ชอบว่า
Headshot
ไม่ตัดอย่างนั้นล่ะ
เจอพวกเขียวอุ้ย
เท่
ไอเวนี่มา กากมาก
ซื้อของเล่นมาอีกแล้วเนี่ย
พ่อครับเบาๆหน่อยครับ โอ้ยตกใจ โคตรมัน มันมากเลยนะครับเนี่ยเกมเนี้ยโคตรชอบ โอ้โห ซื้อเกาะเฮ้ยเดี๋ยว ลูกกระสุนมาเต็มละ มีตังค์อยู่ 2,400 ครับตอนนี้
เล่นคนเดียวนะ
เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าเล่นออนไลน์แบบยังไงล่ะมันจะนานอ่ะ ของพี่มันเน็ตกากไง ของพี่ TOT
โคตรเนี่ย เจ็บเลยเว้ย
พ่อหิวข้าวอ่ะ
มีข้าวไหมล่ะ
กินหิว
ไปเลย
วะ
สิง
กินกับอะไรก็ได
เสียงแบบนี้
้
พ่อยังไอ้บาสเงียบๆน้องนี่ดื้อ เฮ้ย3 2 1ไปกันเลย เข้าสู่เว็บที่ เอ้ย
อืม
อะไรวะ เอ้ยลองหนเหรอลองหนเหรอ ไม่ได้แอม เรารู้สึกว่าต้องอยู่มุม เพราะว่า ไม่อยากอยู่มุมว่ะอยากเดินออกไปข้างนอก ทำไงครับ ก็ไปสิครับ
กินข้าว
อะไรไปเลย
ข้าว
อี คิดว่าเจ๋งนี่คิดว่าเจ๋งนี่
ไม่เผ็ดหรอก
คิดว่าเจ๋งนี่
เอาแต่เนื้อมันไง
ทำไมหนูกินเผ็ด
คิดว่าเจ๋งนี่คิดว่าเจ๋งนี่ อ๋อ
หนูไม่ดูพี่โอ๊ตแล้วหนูทานข้าวด้วย
ไม่ต้องมา
นี่ให้ไปกินนี่ก่อนเนี่ยกินก่อน
โอ้ย
สอง
โคตรกาก
โห
นั่งตรงนู้นแล้วก็นั่งมองมัน
เหลืออีก2ตัวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โอ้ยโยอีนะ
เผ็ดเหรอ
จอมงเคล ไอตัวนี้ไม่พึงประสงค์มาอีกแล้ว เล่นอยู่คนเดียวครับช่วยได้56ตัว ใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม มี Steam แล้วก็อันเนี้ย แกลีน่านะครับ เนี่ย เว็บที่3แล้ว ชื่อห้องอะไรเนี่ย V E V V Genner อะไรเนี่ย V Genner
ไอ้พดเอาไปแช่ด้วย
ไปกันเลยนะ จะมาขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงมันนานมาก กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ตัดคลิปเยอะมากเพราะเกมนี้ต้องใช้เวลา ถ้าเล่นหลายคนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เสียงแบบนี้มันไม่พึงประสงค์ เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย ไม่รู้ไอ้กรีดมาอีกแล้ว วีดมาอีกแล้ว วีดมาไหมวีดมาไหม เอาอะไรกูเนาะไอ้วีดเลย เอ้า เฮ้ยช็อต อันนี้มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งนะมันไม่มีเป้าครับต้องเล็งเอาเอง ต้องใช้เป้าแบบเล็งนี้ครับ ถึงจะกะระยะได้ เอ้ยมาไง อ๋อ มาเที่ยวรูดซิปกางเกงคนอื่น มันมาเที่ยวรูดเกงคนอื่นนี่ไม่รู้ เรื่องเลยเอาเฮ้ย เกือบ เฮ้ย แล้วนะครับ ขันโอ้ย ตกใจมา โอ้ไม่ซื้อของออกเอ้ยมีเวลา นะครับก็มากันเลย คุณเสือ <laughs> คุณเล่นเกมเลยเอ้ย เดี๋ยวต่อไปถ่าย คุณถ่ายคลิปเป็นเป้าคุณเสือ
ไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับ
โอ้ย ถ้าถ่ายเป็นแล้วได้ยินตั้งหลายคนอ่ะผมจะให้คุณถ่ายซะหน่อยเพราะของผมอ่ะมัน Windows 8ไงมันยังไงล่ะมันให้เลือกเอาอ่ะ ได้ยินเสียงคนอื่นกับไม่ได้ยินเสียงเราแล้วก็ได้ยินเสียงเราไม่ได้ยินเสียงคนอื่น มันได้แค่เนี้ย
เหรอ
โอ้ เดี๋ยวให้โปรแกรมไปไหมล่ะ
โปรแกรมไหนอ่ะ
แฟบอ่ะ
ผม ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอะไร
ก็ได้ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมแบบ เล่นเกมอะไร
ไม่ครับไม่ครับ
เซิร์ฟเวอร์อะไร
เดี๋ยวผมให้
อ๋อ
มาหนึ่งไถ่นี่จบก่อน เวฟที่5แล้ว สู้กับบอส มา เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไง มาอยู่อะไรตรงนี้อีกแล้วไอ้บอส
ไปนกปลา
อยู่ไกลกูตลอดเลย
ลงที่
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย บอสแม่งหนี โอ้โหอยู่กันเป็นตึมเลย อะไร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 เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้คนนู้นเขาถ่ายไกลใครเป็น
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยแกตลิงโนโนหนีกันแหละหนีกันแหละแจ๊ะ มาแล้วมันมาแล้ว ชนะแล้ว โอ้เบก ว้าไอ้ยะ เสร็จแล้วนะครับ ผมรีวิวแค่ด่านเดียวเท่านั้นแหละ งั้นต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ส่วน ยังไงเว็บโหลดเกมเดี๋ยวผมให้ไป นะครับถ้าใครอยากเล่น นะครับ ถ้าใครเอ้ยยังไงเดี๋ยว ส่วน Facebook เดี๋ยวผม แฟนเพจนะครับแฟนเพจเดี๋ยวผมให้ไปได้ใต้ description นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 วันนึง บ๊ายบาย วันนึงวันนึง โอ้เบก